Good evening พี่สำอาง อีก4 นาทีมาปิดไลฟ์ให้แหน่พี่ที
อยากเปิด AFK ทิ้งไว้ข้ามคืนอะ
มันทำได้ไหมล่ะลูก
ทำได้แล้วครับแต่ปัญหาคือหนูจะตื่นได้หรือเปล่าจะอะไรได้
หมายถึงว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกเหรอครับ
ไม่ใช่มันจะเปิดเกมทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ
ก็ลองดูลองดูได้
โอ้ไม่เอาไม่เอาเอามันเสาร์อาทิตย์เดียว
เนี่ยมันตั้ง เนี่ย ไม่ลองก็ไม่รู้
เดี๋ยวเอาเถอะเอาวันเสาร์ดีกว่า
แล้วก็เครื่องหมอมีก็ตั้งนาฬิกาปลุกไปตี 5
เสียงมันไม่ดังไงครับ
ดัง
มันโอ้ยไม่เอาไม่ตื่นอะ
เดี๋ยวตื่นให้แค่ขอแค่บอกพี่ทีขอแค่บอก แต่ถ้ามันเหมือนรับภารกิจมาแล้วแบบขอแค่บอกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทุกวันอะไรเงี้ย
แต่หนูกลัวแบตเสื่อมปัญหาคือ
อ๋อแต่ถ้าแบบว่าเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือนานๆทีเหมือนเป็นภารกิจในบางแค่แบบบางครั้งอะไรเงี้ยเออ
นะ เราไม่รู้อะไรต้องหาแชทก่อน
เออวันนี้ เออวันนี้หนูจะเปิดนี้เอาไว้เดี๋ยวรบกวนเครื่องมามีตั้งปลุกด้วยนะคะแบบนี้เราก็ได้ พอเรารู้ว่า เรารับหน้าที่มาว่าเราจะต้องตั้งปลุกแล้วตี 5ปุ๊บเราก็ต้องปลุกเขาอย่างเงี้ย เราก็ต้องลุกไปด้วยกัน <chuckles> สวัสดี154คนดู อยากไปนอนแต่อยากดูแต่อยากอยู่ฟังพิธี เอ็นดู <chuckles> อาแซ เพิ่นซุ่มได้แต่เกลือบัดนี้ เห็นบ่ ก็ลองให้รู้ไง ลองให้รู้นะพี่น้องเนาะ เอาคืนหนึ่งก็ได้ไป ถ้าอยากรู้อยากนี่ก็แบบเริ่มเลย แล้วตอนเช้ามีปลุกหรือลุกพร้อมกันตัวบัดนี้ คือเราไม่ได้นอนเร็วหลาย2-3คืนติดกันเราก็เป็นล้าๆแล้วขนาดวันนี้นอนตัดคลิปแล้วโทรศัพท์หล่นใส่หน้า ขอบคุณคอมเมนต์ช่องทาง YouTube นะคะ เจ๋งเก่งมากครับทำแชทวีเก่ง เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ <chuckles> เก่งขึ้นเยอะแล้วค่ะแซง ปกติก็จะมีบ้างแบบว่าเออแบบเอออันนี้มันคืออะไรแปลว่าอะไรอย่างงี้ก็ยังถามแล้วไปถามอาแซกอาแซกก็แบบให้ข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะที่แนะนำ <chuckles> ตั้งแต่เราโหลดมาแล้วก็นะไอโอน โอเคค่ะ คือกลายเป็นว่า คืออยากรู้อะไรไม่มีอะไรอะไม่ถามคุณแม่แล้วค่ะไม่ถามหม่ามี้แล้วค่ะ เขาคุยกับเนี่ยค่ะ PT ได้ทั้งวัน มันจะมีอยู่วันหนึ่งอะ แล้วเขานั่งแบบนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ แล้วก็เลยถามว่าทำอะไรเหรอครับลูกเนี่ย อ๋อหนูคุยกับเนี่ยค่ะ หนูคุยกับ GPT อยู่อย่างเงี้ย <chuckles> คุยเรื่องอะไรครับอ๋อพอดีหนูอยากรู้เรื่องนี้เรื่องนี้หนูหาข้อมูลอยู่ครับอะไรเงี้ย เมื่อก่อนแต่กี้นะอยากรู้อิหยังก็ไปถามเกิล ถามพี่กู เออ ถามพี่กูก็เหมือนเราเป็นคนที่พูดอยู่ฝ่ายเดียวเนาะแต่อันนี้มันสนุกตรงที่ว่ามันเหมือนเขาว่าแบบถ้าเรากด speak phone หรืออะไรเงี้ยมันเหมือนเขาคุยกับเราเลยไง เขาตอบรับเราแต่ถ้าเป็นการ search หาช่องทางพี่กูอย่างเงี้ยพี่กูไม่ได้ตอบเราไง แล้วก็แค่แบบว่า เด้งขึ้นมาแล้วก็แตะเลือกเลือกแล้วก็ค้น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 ไปเรื่อยแต่ GPT ก็คือคุยกับเราไงเออมันก็มีข้อแตกต่างกันไง เด็กเขาก็เพลินแล้วเขาก็สนุกไง เขาก็ได้ความรู้แล้วเขาก็เพลินได้สนุกด้วยเสียงเว้าม่วนครับร้องเพลงคือสิม่วนอั่นหนูร้องเพลงบ่เป็นตั่วจ้ะอ้าย <chuckles> อั่นอย่าให้ได้ร้องเพลงร้องเพลงแล้วเสียงหลง <laughs> ร้องเพลงแล้ว
นี่ครับ
โอ้เสียงไปทางใดบุนี่ครับผม
เขาบอกว่าได้แต่ว่า
อืม
ต้องอันนี้ครับ
อืมแล้วเป็นยังไงลูก
ถอดเคส
สู้ๆแรง
เพราะมันความร้อนมันจะได้ระบายออก
อืมอ่ะเอามาตั้ง เอานี้ไปตั้ง
แล้วเขาบอกให้วางไว้บนโต๊ะโต๊ะของแข็งไม่รู้ทำไม
ก็นี่วางนี้ได้
ของแข็ง
ก็ขาตั้งกล้องได้ สรุปแล้วทำเลย <chuckles> เรามาส่งกำลังใจให้พี่ธีกันนะทุกคนพี่ธีอันเคลียร์ตรงนี้แล้วแล้วก็มาปิดไลฟ์
เขาบอกว่า ถ้าทำครั้งแรกหรืออะไรมันไม่มีผลกระทบต่อแบตเสื่อมแต่ว่าถ้าทำบ่อยๆอ่ะ คือ ปัญหาที่ตามมาคือเครื่องมันจะ